ขออนุญาต อาการภาพปรากฏ พระพุทธเจ้าขณะนั่ง อยู่โคนต้นโพนะคะ กำลังจะสำเร็จนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ผจญกับธิดาพญามารทั้งสามคนนะคะ นางตัณหานางราคะนาง อะไรนั่นแหละเนาะ ชื่อก็เรียกไม่ถูกหรอกแต่รู้ว่ามีสามคนธิดาพญามารนะคะพระพุทธเจ้าท่านต่อสู้นะคะแต่ก่อนหน้าท่านก็อธิษฐานขอ อ่า ขอถาดที่นางสุชาดาเนี่ยใส่ข้าวมาทุปยาตมาถวายนะคะมาให้ เมื่อท่านฉันเสร็จท่านก็ขอว่าอ่า น้องหญิงถาดใบนี้ อ่า เราขอนะ อ่าท่านท่านขอแล้วนางสุชาดาก็ให้ถาดใบนั้น นะคะ ถาดใบนั้นหมายถึงอะไรก็นึกเอานะคะรวมๆนึกได้ก็ฉลาดนะคะ ก็ ท่านก็ได้นำถาดใบนั้นนะคะไปลอยน้ำและอธิษฐานว่าหากข้าพเจ้าจะ สำเร็จ นะคะสำเร็จ บรรลุขอให้ถาดใบนี้ลอยทวนน้ำไปขอโทษนะคะพูดผิดหน้ายังไม่ได้ล้างด้วย ก็นึกถึงพระพุทธเจ้านะคะผ่านมาผ่านไป ภาพปรากฏชัดมากหลายครั้งมากที่พระพุทธเจ้ากำลังจะสำเร็จพระพุทธเจ้าก็นั่งนิ่งอยู่โคนต้นโพนะคะพญามารก็แห่กันมานะคะโอ้โหมากันเป็นกองทัพนะคะ ภาพนั้นชัดเจนยิ่งนักนะคะชัดเจนเหลือเกิน พระพุทธเจ้าต้องสู้กับพญามารด้วยการนิ่ง นิ่งนิ่งให้มากที่สุดแล้วก็บริกรรมนะคะพุทธชนะมารอยู่โคนต้นโพนะคะ พญามารก็พยายาม พยายามยิงธนูอะค่ะยิงธนูพิษธนูไฟธนูอะไรก็แล้วแต่เป็นแสนนะคะเป็นแสนไม่ใช่แค่ร้อยแค่สิบแต่เป็นแสนลูกของลูกธนูจากพญามารนะคะที่มากันมืดฟ้ามัวดินนะคะ เสียงแบบทุกจุดทุกที่ค่ะรวมพลรวมมารนะคะพระพุทธเจ้านั่งนิ่งอยู่โคนต้นโพนะคะ พวกมารก็ยิงธนูใส่ไม่ยั้งไม่ยั้งเลยนะคะภาพนั้นชัดมากนะคะที่หนูกำลังเจออยู่นะคะหนูไม่ได้ว่าท่านแต่หนูเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าทรงนั่งเฉยนั่งเฉยอยู่ได้ยังไง นะคะ พระองค์นั่งบริกรรมคาถา ฉับพลันก็มีรังสีรัศมีฉับพลันรังสีของพระองค์ออกจากพระวรกายครอบพระกายของท่านเอาไว้นะคะครอบกายของท่านเอาไว้ทำให้ลูกธนูพญามารมาร ที่มาทำร้ายท่านไม่สามารถกล้ำกายได้แม้แต่ผิวหนัง นี่คือ พุทธเจ้าพระพุทธเจ้าในอดีตในพุทธกาลนะคะ วันนี้หนูปฏิบัติธรรมมาถึงขั้นไหนไม่รู้ กราบขอโทษนะคะขอพูดตรงๆวันที่หนูต้องมาฟังเสียงเชียร์ เสียงเชียร์เสียงอันนั้นอันนี้อื้ออึงไปหมดนะคะภาพพญามารมันปรากฏค่ะ เออทำลายสมาธินึกออกไหมคะกำลังมีสมาธิสติอยู่ แต่ก็มีพญามารนะคะยิงธนูใส่ไม่หยุดเลยนะคะเป็นแสนเป็นแสนลูกหนูไปตลาดหนูนั่งทำงานโอ้โหเสียงแซดมากหนูฟังธรรมะไม่รู้เรื่องเลย บาปไหมคะหนูบอกเลยว่าบาปหนูก็บาปด้วยนะคะที่ประคองใจได้ยากมากแต่ต้องทำให้ได้นะคะวันนี้ลองปล่อยให้กิเลสมันไหลไป ว่ามันจะไปถึงไหนนะคะ มันก็ไหลไปก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเทพเทวดาก็มาดึงมาฉุดรั้งหนูกลับขึ้นมาให้สติหนูหนูก็กราบขอบพระคุณนะคะถ้าหนูไม่ได้ท่านนะคะ ก็คงจะยากเหมือนพระพุทธเจ้านะคะได้อาหารของข้าวมัทุปยาตของนางสุชาดานะคะ แล้วก็ได้พินสามสายของเทวดานะคะ ก็ทำให้ท่านบรรลุธรรมได้ง่ายดายมากนะคะ อันนี้ไม่ได้เปรียบตัวเองว่าวิเศษนะคะ แต่มองภาพแล้วมันชัดชัดมากมากมายนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็อโหสิกรรมนะคะขอบคุณนะคะที่ให้เราได้มีโอกาส เข้ามาเดินนะคะเข้ามาเดินเส้นทางนี้เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองอะ สามารถแค่ไหนนะคะ สามารถแค่ไหนที่จะก้าวผ่านได้ไหม นะคะ มันยากไหมมันยากมากแต่ทำได้ไหมทำได้ค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้าล่วงเกินไป ไม่ว่าภพใดภูมิใดวันนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมด้วยบุญของข้าพเจ้านี้นะคะ ขอบุญของข้าพเจ้านี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรมทุกภพทุกชาติขอตัดชาติตัดภพสิ้นชาติสิ้นภพแค่นี้นะคะ เอ่องานพ่อทำต่อไหมทำต่อแต่ข้าพเจ้าขอสิ้นภพสิ้นชาติเท่านี้นะคะ ก็บอกเลยว่าขอสู่นิพพานนะคะในชาตินี้ ก็ผจญมารอยู่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรารู้ทันมันเรามีครูบาอาจารย์นะคะ ก็ยังไงก็เชื่อว่า สิ่งที่ปรารถนาสมปรารถนาแน่นอนนะคะ และขอให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ ได้สมปรารถนาในสิ่งที่ถูกที่ใช่นะคะต้องไม่ผิดศีลนี่คือสิ่งที่ใช่ ที่ผ่านมาเหมือนลงนรกนะคะ เหมือนลงนรก แต่เพื่อที่จะ พิสูจน์ตัวเองว่าจะผ่านมันได้ไหมมันยากไหมมันทุกข์ไหม โอ้โห ใครไม่เจอไม่รู้นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ